เอาจัก3 นาที
บ่ผ่านดอกคันเรากดถัดไปมาทันทีเลย กดเลยบ่
อืมกดเลย
ลองเบิ่งกันนะมันจะขึ้นมาแบบใด
สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับผม ก็ดึกๆดื่นๆก็ ยามว่างครับผมก็มานั่งคุยกัน รถน้ำมันก็ออกไปหมดแล้วครับ ง่วงครับ ตี 1ตี 2แล้วตอนนี้
ไล่หน้าไล่สดนี่ ของผมควรมากขึ้นถ้าขึ้นไล่ ดึกๆแบบนี้โซนพุ่นได้โซนยุโรปพุ่นนี่ว่า
บ่
แม่นหมดเลย พี่น้องทางต่างประเทศมา เขาเจ้ามีหลายช่องเนาะมา
อืม
ขาดหลังคาบ้านเนาะ มุงหลังคาบ้านในพงศธรเอาของในพงศธร พิมพ์มาโอ้ย กดหัวใจพลังบวกมากดโน่นนี่นั่นมาโอ้ยแต่อุ่นใจอยู่เด้ เอาไปมา
ได้เพิ่นขึ้นหลายปานใดล่ะ
ได้อะไร
เพื่อนไหม
ตอนมันสิหายไปมัน29แล้ว
29เลย
แต่มันเอาของบัญชีผมออกไป มันบอกคุณละเมิด อย่างรุนแรงว่าซ่าน
มันบ่น่านี่เด้เนาะมันบ่น่าเกี่ยวเด้เนาะ
เอามันคือสิโดนแต่นี่ คือโดนแต่ มันไหลโดนโพดเนาะ
ใช่เด้อ บ่อันนี้แหมของพี่นี่มันขึ้น Gmail คือมันขึ้นคือหลายแท้
จังหวะนี้ล่ะมันมาจั่งใดก็ดอกกระเดีย
Google Pay อันนี้ก็ Google Pay
ยังหลายก็ได้
มันหลายเหรอ
มันผิด ประเภทเลยเด้มันเอามาจั่งใดของมันนี่ ให้มันไหลอยู่จั่งซี้บ่
เดี๋ยวมันก็อันนี้เองดอก
ปล่อยมันก่อนเนาะ
อืม
ให้มันไหลลองมันก่อนมันอยากไหลก็มันไหลจั่งซี้ล่ะมัน สิ่งข้อมูลอยู่ว่า <laughs> โอเคใช่เลย มันทันได้กดบ่ทันใดเนาะ วิธีนี้จะเก็บหมายเลขของคุณไว้เป็นความลับ คุณสามารถควบคุม
หมดบ่เขียวรถ
ยังอยู่คันหนึ่ง
จักคัน
ยังคันหนึ่งแล้ว
คันหนึ่ง
ตกข้างว่า
ของม่นบ่
ตกข้างคันหนึ่ง
มือใหม่บ่ติ
หลังหลัง หลังพุ่นละมั้งมือใหม่พุ่นละ